มีเก้าอำเภอ
พัทลุง
ผิด
สุราษฎร์
ผิด ไม่ติดประเทศเพื่อนบ้าน
น่าจะภาคกลาง ระนอง
ผิด
ระนองติดประมา
โอ้ประมาณ ไม่ติดประเด็นเพื่อนบ้าน
กาญจนบุรี
ผิด ไม่ติดทะเล
ยะลา
ผิด
เลย
ผิด
โอ้เลยที่เพื่อนบ้านไหมวะ
เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ร้อนที่สุดในประเทศไทย
ตาก
ผิด
ไม่โดนเลยเหรอตาก
นครปฐม
ผิด คือจังหวัดมีย่อยักษ์
ยโสธร
ผิด
อืม
โยยักษ์
โยยักษ์ เฮ้ยว่าโยยักษ์
ตามนะ
กามกามกาม
คำใบสุดท้าย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
โอ้คุณราม เออไม่รู้จริงว่ะ
อืม เออไม่รู้จริง
โอ้
เป็นภาคกลาง
ยอยักษ์มันมียอยักษ์นี่ตรงนั้นยังมันมียอยักษ์
อืมคิดไม่ออก
ยอมนะ
ใช่นาด
ผิด
อ่ายอมยอมยอมจะเลยเลยจะเลย
สุโขทัย
เอามาช
เออสุโขทัยเออมัน
ู อืม
หมูนัด